อ่า ความตั้งใจจริงของพี่ พี่อยากจะให้คนไทย เอ่อ ได้ชิม เอ่อ สตรอเบอรี่ที่มันเป็น เป็นรสชาติของสตรอเบอรี่จริง ๆ เพราะเราไม่เคยได้ชิมแบบนั้น ลูกค้าที่ชิมก็โอเค ก็สั่งเพิ่มเราก็ดีใจแล้ว เวลาลูกค้ามาชิมของเราก็บอกว่า "โอ้ อร่อย" เงี้ย โอ้โฮ แค่เนี้ยนะพี่ก็แถมไปเป็นกิโลแล้วครับ ก็เลยไม่ค่อยได้กำไรเท่าไร
<laughs>
พี่ว่าอาชีพไหนก็เหมือนกัน ถ้าเรารักนะ เราสามารถจะประสบความสำเร็จได้ทุกอาชีพ
สวัสดีครับ เกษตรสัญจร Online มาแล้วครับ เย็นๆวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ เรามาเจอกันนะครับ และเช่นเคยนะครับ ผมก็จะชวนนะครับเกษตรกรนะครับจากทั่วประเทศเลยมาพูดคุยกันนะครับ ผ่านวิดีโอคอลแบบนี้นะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะได้คุยนะครับกับพี่บอยสยุมภูมิโตวัชรกุลนะครับ เจ้าของนะครับบอยฟาร์มฟาร์มสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นนะครับที่เชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าที่มาที่ไปของการปลูกสตรอเบอรี่พันธุ์ญี่ปุ่นที่เชียงใหม่ของพี่บอยนั้นเป็นอย่างไรบ้าง รวมถึงพูดถึงชีวิตและก็แนวคิดไอเดียการทำเกษตรของพี่บอยนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับผม และก่อนจะไปคุยกันนะครับ อยากขอกำลังใจจากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ รวมถึงกด subscribe นะครับใน YouTube ของเกษตรสัญจรด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ และพี่บอยก็อยู่กับผมแล้วครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่บอยกันเลยครับ พี่บอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ครับผม เอ่อ บอย สยุมภูครับ อายุ อายุด้วยไหม ห้าสิบ <chuckles> ปลูก อ่า สตรอเบอรี่ญี่ปุ่นพันธุ์ Akihime นี่มาประมาณ แปด ปีแล้วครับผม ก็เป็นพันธุ์ที่ ที่ผมเลือกมาก็เพราะว่า หนึ่ง เรื่องกลิ่น แล้วก็รสชาติ แล้วก็ความทนทานในการอยู่เมืองไทยครับผม
ครับ ก่อน ก่อนที่พี่จะมาทำ อ่า ฟาร์มสตรอเบอรี่อะครับ พี่บอยทำ
ครับ
อะไรมาก่อนบ้างครับ
โอ้ พี่ทำมาหลายอาชีพมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนตอน
โอ้ครับ
ตอนพี่เรียนหนังสือพี่ไม่ค่อยเรียนไง แล้วก็พี่ก็ค้าขายพวกผลไม้ พวกอะไรเงี้ย ทุเรียน ลำไย ลิ้นจี่ อะไรมาหมดแล้วครับ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งพี่ไปญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็ เอ่อ คนญี่ปุ่นเอา เอาสตรอเบอรี่มาให้พี่ชิม พี่บอกว่า "โอ้โฮ ทำไมมันหอม มันอร่อยอย่างงี้ ทำไมบ้านเรา ยังไม่เคยกินแบบนี้เลย" พี่ก็เลยอยากปลูก
ครับ
เพราะว่ามัน ตอนนั้นมันยังไม่มีใครปลูกที่เมืองไทย ก็เลยว่าเอ๊
อา
เราอยากจะเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยที่ปลูกสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นได้ ก็เลยเริ่มต้นตั้งแต่นั้นมาครับ ประมาณ แปด ปีที่แล้วครับผม
โอ้โฮ เริ่มตั้งแต่ แปด ปีที่แล้ว คือความยากความง่ายของการปลูกสตรอเบอรี่อะพี่ มัน มันมีความยากหรือว่าต่างจากสตรอเบอรี่พันธุ์ พันธุ์ไทยยังไงบ้าง
คือจริง ๆ แล้วสตรอเบอรี่เนี่ยมันเป็นผลไม้ อ่า คือเขาไม่มีเปลือก ทีนี้ไอ้การปลูกสตรอเบอรี่ในเมืองไทยเนี่ย
อืม
พันธุ์ แปดสิบ เนี่ย ถ้าเราเอามาทำพรีเมียมจริง ๆ เราทำได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่า
ครับ
เอ่อ หนึ่ง เกษตรกรบ้านเรายังไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ
อืม
ยังใช้ routine เดิม ๆ อยู่ ทีนี้เนี่ยไอ้การ การที่เราไม่ได้เปิดโลกทัศน์แบบนั้นเนี่ย เราก็จะไม่ได้เจออะไรใหม่ ๆ อย่างพี่นี่ก็จะใช้
ครับ
อ่า อ่า การ การที่พี่ไปได้ศึกษาที่ญี่ปุ่นด้วย แล้วก็เอาของไทยเนี่ย ของที่ในหลวง รเก้า เนี่ย เอ่อ ท่านเคยบอกไว้ว่าเราควรใช้อะไรยังไง พี่ก็จะใช้ตัวนั้นมา อะแดปต์ ผสมไปด้วย อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นสตรอเบอรี่ ญี่ปุ่นในเมืองไทยที่อร่อยที่สุดนะครับ <chuckles>
อื ม <chuckles> รับประกันเลย
ครับ
อย่างงี้เลย
ครับ ก็ถ้าไม่อร่อยนี่คือถามลูกค้าได้นะครับที่มาทุกคน เพราะว่า เอ่อ ผมบอก ผมบอกเองไม่ได้หรอก ลูกค้าบอกได้
อา
ไปเช็กในเพจได้นะครับ
อา ระหว่างที่เรา อ่า เริ่ม เริ่มปลูกตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเก็บลูกใช้เวลานานเท่าไร
ครับ
แล้วก็มีวิธีการยังไงบ้างครับ?
คืออย่างสมมุติว่า อ่า เดี๋ยวพี่จะอธิบายเลยเนาะ อย่างงี้ อย่างสมมุติว่าต้นพวกเนี้ย อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ไอ้พวกเนี้ย คือตอนเนี้ยเขาออกลูก เห็นไหมครับ เขาจะออกลูก
อา ครับ
ครับ คือ คือ อ่า ตอนเนี้ยพี่จะต้องเอาลูกเขา ทีนี้การเอาลูกเนี่ยเราจะต้องไม่เอาไหล เขาเรียกไหลนะ คือไหลเนี่ยก็จะเหมือนกับต้น
อะฮะ
ต้นพันธุ์ต่อไป นี่ ๆ ๆ เจอแล้ว นี่ครับไหลเขา <coughs> เนี่ยสตรอเบอรี่ หนึ่ง ต้นนะครับ หนึ่ง ต้นเนี่ย นี่คือ หนึ่ง ต้น เดี๋ยวนะ
ครับ
นี่คือ หนึ่ง ต้นนะครับ แล้วเขาจะมีตัวนี้
ครับ ครับ
อะ ตัวเนี้ยเรียกไหล
อา
ตัวเนี้ยยอดเนี่ย เขาจะ เดี๋ยวเขาจะมีใบออกมา
ครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เขาจะมีใบออกมาตรงนี้ ใบแล้วก็รากเขา
ครับ
แล้วพี่ก็จะใช้
ครับ
pot เนี่ย อ่า ปลูกเขาอีกทีหนึ่ง พอเขาโตปุ๊บแล้วเนี่ย
อืม
พี่ก็จะตัด ตัดแล้วเอาเขาไปพัก อ่า ลงอะคาเดมี
อา ครับผม
ครับ แล้วพอเอาไปพักแล้วปุ๊บเนี่ย ต้องใช้เวลาอยู่ประมาณสัก สี่สิบห้า วัน เขาถึงจะเดินรากอะไรเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องมาปรุงดิน
อะฮะ ครับ
ครับ หลังจากนั้นเนี่ย โทษที หลังจากนั้นเราจะต้องเอาต้นเดิมพวกเนี้ยโละออกให้หมดเลย เนี่ยครับ ทั้งหมดเนี่ยผมจะต้องโละ
ครับ
ถ้า ถ้าหมดหน้าเขานะ
ครับ
แล้วผมก็ต้องมาปรุงดินใหม่
อา
ครับ ผมจะต้องมาปรุงดินใหม่
ครับ ครับ
อ่า ของผม สวนผมไม่ใช้ดินนะ จะเป็นขุยมะพร้าว
อ๋อ
จะเป็นขุยมะพร้าว
ครับ
แล้วก็ Perlite เงี้ยครับ แล้วก็จะมี Peat moss เนี่ยครับ
ครับ
เดี๋ยวนะ เห็นไหมเอ่ย
อืม
นี่
ครับผม
จะมี Peat moss มีขุยมะพร้าว มี Perlite แล้วก็มีมะพร้าวสับเล็ก แล้วข้างล่างใต้รางตัวเนี้ยนะครับ
อืม
ตัวเนี้ย
ครับ
เห็นไหมครับ
เห็นครับพี่
ผมจะใส่ ผมจะเผา ผมจะเผาถ่าน charcoal ใส่เอง เพราะว่า เอ่อ เวลาเราไปสั่งเขาเนี่ย มันจะไม่ได้ตรงสเปก
<chuckles> ครับ
ครับ ทีนี้ อ่า การเผาถ่าน charcoal ถ่าน charcoal ที่ดีที่สุดต้องมาจากไม้ไผ่ ครับเพื่อสตรอเบอรี่เนี่ยเขาชอบน้ำ
อืม
แต่ว่าเขาไม่ชอบแฉะ เหมือนมะนาวอะครับ ถ้าเกิดแฉะเมื่อไหร่ปุ๊บ
ครับพี่
รากเน่าโคนเน่าจะมาทันที แล้ว
อืม
รสชาติจะเปรี้ยวและจืดครับ เพราะฉะนั้นการโฟลว์
ครับ
น้ำสำคัญมาก
อืม
อ่าการโฟน้ำไม่ใช่โฟน้ำอย่างเดียวนะครับ จะต้องมี การอ่า control ปุ๋ย control น้ำแต่ละวันไม่เหมือนกัน
ครับ
แดด ตอนนี้แดดเมืองไทยอยู่ประมาณสองแสนกว่า จริงๆสตรอเบอรี่เขาต้องการแค่แสนถึงแสนสองเอง
ครับ
ถ้าเกิดแดดที่สองแสนปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้ อ่าสตรอเบอรี่เนี่ยแดงเร็ว แต่เขายังไม่สุก แล้วมันจะไม่อร่อยครับ อ่าพี่จะต้องใช้สแลนดำตัวเนี้ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ครับผม
เพื่อที่จะกันแสงไม่ไม่ให้เขาเข้ามาเยอะเกินไป
อื
ครับ
ม
เพราะว่า
นี้นี่เอง
ถ้าเวลาแสงเยอะเนี่ยอ่ามันจะทำให้สตรอเบอรี่สุกไวอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ไงครับ แต่ว่าถ้าแสงพอดีปุ๊บเนี่ยเขาก็ยังจะมีโอกาสอีกสองสามวันที่จะจะเบ่งเบ่งอ่าไซส์เขาออกมา
ครับพี่
แล้วก็ อ่ารสชาติกับกลิ่นเขาก็จะ เขาก็จะเหมือนกับผลไม้ที่มันสุกจริงๆอ่ะสุกคาต้นเนี้ยมันจะอร่อยกับผลไม้ที่เราเด็ดมาแล้วเราต้องเอามาบ่มเองเงี้ย รสชาติจะไม่เหมือนกัน
อ่า ระยะเวลาหรือว่าแบบแสงแดดมันมีผลกับ อ่า ขนาดของลูกสตรอว์เบอร์รี่ไหมครับ?
โอ้มีผลเลย มีผลทั้งขนาดแล้วก็มีผลทั้งรสชาติด้วย แล้วก็
อ๋อ
มากไปกว่านั้นคือจะไปกระทบต้น เวลามันกระทบต้น ถ้าต้นมันโทรมเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้รุ่นต่อไปเนี่ยคือไม่ออกอีกเลย แล้วก็ เราก็ เอ่อ game over แล้วครับ <laughs> คือไปไหนไม่ได้ละ
<chuckles> ครับพี่ เรื่อง อ่า โลกรวน โรค อ่า เดือดอะไรต่าง ๆ เหล่าเนี้ย ตอนนี้มันเริ่มมีผลกับการทำเกษตรของเราหรือยังพี่?
มี <laughs> มีเยอะมาก
ครับ
มีเยอะมาก เพราะว่าอาอากาศที่สวิง อ่าเย็นบ้างร้อนบ้างหรืออะไรพวกเนี้ย จะมีปัญหากับเกษตรแน่นอน แล้วก็ ยิ่งยิ่งเป็นเกษตรที่อยู่ด้านนอกที่ไม่ได้คุมโรงเรือนแบบผมอย่างเงี้ย จะมีปัญหามาก
ครับ
เพราะว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> ในประเทศไทยเนี่ย เอ่อสะเมิงรู้จักเนาะอ่าเชียงใหม่อำเภอแม่ริม
ครับ
อ่าตำบลไออำเภอสะเมิงเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่ปลูกสตรอเบอรี่
ครับ
เอ่อประมาณ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศไทยนะครับ
โอ้ ครับ
แล้วทีนี้ฝนฝนปีที่แล้วกับอากาศปีที่แล้วเนี่ย พี่บอกได้เลยว่าที่สะเมิงนี่สตรอเบอรี่ตายไปประมาณ
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ปีนี้ถึงไม่ค่อยมีสตรอเบอรี่ไงครับ
อา
เพราะเจอโรคแอนแทรคโนสนี่แหละไอ้รากเน่าโคนเน่าเนี่ยสำคัญมาก เป็นปัญหาระดับชาติจริงๆ ผมจะมีเห็นไหมฮะ อ่าหัวหมอก
อา
เนี่ยเห็นไหมอ่าไอไอเนี่ยคือการเพิ่มความชื้นใน
ครับ ครับ
ในโรง เพราะว่าถ้าเราไม่มีความชื้นตัวนี้เนี่ย
ครับพี่
ปัญหาก็คือว่ามันเหมือนกับเราผิวแห้ง พอผิวแห้งเนี่ยมันจะมากระทบกับใบ
อา ครับ
ใบจะไม่แว็ก พอใบไม่แว็กปุ๊บเนี่ยการส่งอาหารให้กับ เอ่อ ให้กับลูกสตรอเบอรี่เนี่ย มันจะไม่สมบูรณ์แบบ
ครับ
พอมันไม่สมบูรณ์แบบปุ๊บมันก็ไปกระทบกับไซส์แล้วก็รสชาติอีกละ ทุกอย่างมันจะ
ครับพี่
สัมพันธ์กันหมด
ถามแบบคนไม่รู้เลยนะพี่บอย คือสตรอเบอรี่นี่เขาเก็บปีหนึ่งเขาเก็บได้กี่ครั้งครับ?
มาเลยครับ
<chuckles>
คือมันอย่างงี้ สมมุติว่าพันแปดศูนย์ที่เขาปลูกข้างนอกเนี่ย คือเขาเก็บครั้งเดียว
ครับ
ครั้งเดียวแล้วเก็บหมดเลย
อา ครับ
จะลูกเล็กลูกใหญ่ลูกเขียวลูกอะไรเนี่ย
อืม
ลูกคือเขาเก็บทีเดียวแล้วก็จบเลย แต่ของพี่เนี่ย
ครับพี่
พี่สามารถเก็บได้เจ็ดครั้ง การเก็บเจ็ดครั้งเนี่ย เราจะต้องแต่งให้เป็น อย่างเงี้ยฮะ สมมติว่า อย่างสมมติว่าสตรอเบอรี่พวงเนี้ยเขาจะมีเห็นไหมครับเขาจะมีหลายลูก
ครับ
เนี่ยฮะเขาจะมีหลายลูก
อือฮึ
เห็นไหมมันคืออ่าแล้วสมมติว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเด็ดให้ดู สมมติแบบนี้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 เห็นไหมฮะแบบนี้
ครับ อะฮะ
แบบเนี้ยมันจะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดพี่จะไม่เอาเดี๋ยวนะ
ครับ
พี่จะไม่เอาตัวนี้ ตัวเล็ก
อืม
นะฮะตัวเล็กพี่ต้องเด็ดทิ้ง
ครับ
ตัวเล็กเนี้ยพี่จะต้องเด็ดทิ้งละ
อืม ครับ
นะฮะเพื่อที่จะให้พวกนี้มันโต
อืม
พวกเนี้ยจะเหลือประมาณครับ ประมาณหกลูกตอนนี้เห็นไหมฮะหนึ่งพวง
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจะไม่ให้เกินหกถ้าเกินถ้าสมมุติว่าเราไปที่แปดที่เก้าที่สิบปุ๊บเนี่ย
ครับ
ลูกจะเล็ก
อา ครับ
มันจะได้ลูกเล็ก เราจะไม่ได้ไซส์แบบนี้เห็นไหมอันนี้อันนี้จะไซส์อันนี้ก็ไซส์กลางๆ
ครับผม
ไม่ได้ว่าโตมาก
ครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้เห็นว่าที่สวนของพี่บอยนี่ก็คือเปิดให้
อ่า
อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกค้าเข้าไป อ่า เลือกเก็บผลได้เลยใช่ไหมพี่?
ใช่ครับ เพราะว่าเอ่อความตั้งใจจริงของพี่ พี่อยากจะให้คนไทยเอ่อได้ชิมเอ่อสตรอเบอรี่ที่มันเป็นเป็นรสชาติของสตรอเบอรี่จริงๆ เพราะเราไม่เคยได้ชิมแบบนั้น
ครับ
เพราะว่าหนึ่งการได้ชิมสตรอเบอรี่อย่างอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวพี่จะบอกให้ แบบเนี้ยคือสตรอเบอรี่ที่สุกร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
อา
อันเนี้ยสุกร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขาไม่มีขาวๆเลยเห็นไหม
ครับ อาครับ
คือแบบเนี้ยจะอร่อยมาก แบบนี้จะอร่อยแล้วก็นุ่มละลายในปากเลยคือแบบนี้ แต่ปัญหาคือการขนส่ง
ครับ อา
การ เวลาเราเด็ดอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะอันนี้เขาจะเงามากเดี๋ยวพี่จะเด็ดให้ดูนะ วิธีเด็ดก็จะง่ายๆ
ครับ
ย้อนขึ้นไปอย่างนี้
อา
เนี่ยฮะ
ครับ
นี่ เนี่ยครับความเงาของเขาเห็นไหมฮะแล้วโอ้เขาจะไม่มีขาวเหลือเลย
ครับ อืม <chuckles> ครับ
เห็นนะเขาจะไม่มีสีขาวเหลือ เนี่ย
ครับ
อย่างเงี้ย แบบเนี้ยละลายในปาก แบบนี้อร่อยมาก แต่ปัญหาคือขนส่ง
อือฮึ
แต่ว่าที่พี่พี่พี่เปิดให้อ่าลูกค้าเข้ามาทานในเนี้ย
ครับ
คือจะได้รสชาติจริง ๆ อันนี้คือสตรอเบอรี่ที่สุกร้อยเปอร์เซ็นต์คาต้น
อืม
จะอร่อยแบบนี้เนี่ยครับกินให้ดู
อืม อื้อฮื <chuckles> แต่ตรงนี้กลืนน้ำลายเรียบร้อย
อันนี้คือ
ครับ
พี่จะบอกให้นะ พี่มีอยู่หกโรง พี่เปิดเพลงให้สตรอเบอรี่พี่ฟังทุกวัน แล้วแต่ละโรงเพลงไม่เหมือนกัน
โอ้
จะมีโรงเนี้ยที่พี่พี่พามาเนี่ย คือโรงเนี้ยมันจะเป็นรสชาติแบบบล็อกแบบ แบบเอ่อ
อ๋อครับ
ทานเอ่อทาทานเข้าไปแล้วแบบเออเออรู้สึกรู้สึกล็อกล็อกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
คือเปรี้ยวครับเปรี้ยวอมหวานอะไรคือเอ่อผสมผสานกันได้ยอดเยี่ยมมาก เนี่ยฮะจริงๆแล้วคือถ้าสมมุติว่าเวลาเรามองสตรอเบอรี่เนี่ยเราจะต้องก้มลงไปอย่างนี้อย่างที่พี่ก้มมาแล้วพี่จะหันกล้องไปให้ดูเห็นไหมฮะสวยไหม
อืม ครับ อ๋อ
คือการย้อยแบบเนี้ยเขาจะไม่โดนอะไรเลย
อา
เขาจะสะอาด
ไม่โดนขอบกระถางครับ
ก็หมายความว่าคือเราเราไม่ต้องล้างเราสามารถแล้วเวลาลูกน้องพี่เก็บจะให้ใช้ถุงมือเก็บทุกครั้ง
อา
คือ
ครับ
ความร้อนจากมือเราก็มีเวลาเราจับลูกเนี่ยถ้าเกิดมีความร้อนไปกระทบเขาปุ๊บเนี่ยเขาจะเขาจะช้ำแล้วก็มันดูไม่สะอาดพี่ก็เลย
ครับ อืม ครับ
ต้องให้ลูกน้องทุกขั้นตอนจะต้องสะอาดเพื่อที่ให้ลูกค้าได้กินของดีจริงๆครับผม
อือ บ่อยครั้งที่กินแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบ มันไม่สดอะ แล้วมันก็ไม่ฟิน มันไม่อร่อยอะพี่ ใช่ไหม?
ขนาดเราไปถึงญี่ปุ่นยังไม่อร่อยเลย
อา
เพราะว่าญี่ปุ่นไม่หวานนะจะบอกไว้ก่อนเพราะอะไรเพราะว่าเขาแถมนมข้นเห็นไหมเขาแถมเอ่อช็อกโกแลตเอ่อพอไปถึงปุ๊บเด็กๆก็จิ้มนมว่าอร่อยอร่อยจริงๆแล้วไม่ใช่นะสตรอเบอรี่ไม่ได้กินกับนม
อืม อา เคก็
แล้วก็เอ่อคือบ้านเราเนี่ยเสียเปรียบตรงอะตรงแดดแต่เราก็ได้เปรียบตรงแดดถ้าเราคุมแดดได้
อืม
ถ้าเราคุมแดดได้พี่บอกได้เลยว่าสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นที่พี่ปลูกเนี่ยพี่ว่าอร่อยกว่าญี่ปุ่น
ครับ
แล้วพี่เป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยด้วยนะครับที่สามารถจะทำสตรอเบอรี่พันธุ์นี้ออกมาได้เพราะว่าเอ่อที่อื่นเขาก็ลองทำดูแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เอ่ออาจจะได้สตรอเบอรี่อาจจะได้ไซส์แต่ว่าสำคัญที่สุดคือรสชาติพี่จะบอกเหมือนเราเข้าร้านอาหารน่ะอาจจะแต่งหน้าตามาอย่างดีราคาแพงแต่พอชิมเข้าไปแล้วโอ้
อืม ครับ อืม ครับ
my god แบบเออฉันมากินอะไรที่นี่อะไรเงี้ย <laughs> มันสู้ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางไม่ได้ที่เขาเป็นเขาเป็นสูตรดั้งเดิมจริงๆอันนั้นคือของจริงครับผม
อา <chuckles> ครับ ครับ นอกจากขายผลสดแล้วก็ให้ลูกค้าเข้ามาเก็บที่สวนแล้ว
ครับ
พี่บอยยัง ส อ่า มีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ หรือว่ามี อ่า บริการอื่น ๆ อีกไหมพี่?
อ่าตอนนี้พี่ทำไอศครีมอ่าคล้ายๆเจลาโต้โดยทำจากไอสตรอเบอรี่ของพี่ครับ
อา
แล้วพี่เปิดพี่มีร้านที่อตก
ครับ โอ้ครับ
อ่าร้านที่อตกเนี่ยก็คือเราจะมีไดฟุกุด้วยครับ
ครับ
เราจะมีน้ำปั่นด้วย อ่า เราจะมี
อืม
อ่า เมื่อก่อนพี่ทำสตรอเบอรี่อบแห้ง ทำแจม
อ๋อ
ทำมาหมดแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาหมดแล้ว ไม่รอดสักอย่างอะครับ
ครับพี่ <chuckles>
ครับ
ตอนนี้ก็คือมา
<chuckles>
มาอยู่ที่ตรงนี้แล้ว ตอนนี้ก็ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วใช่ไหมพี่?
ใช่
<chuckles>
พี่ พี่คิดว่าระดับหนึ่งก็ ก็ถือว่า control มันได้นะครับ
อื
control มันได้แล้ว
ม
ลูกค้าที่ชิมก็โอเค ก็สั่งเพิ่มเราก็ดีใจแล้ว เวลาลูกค้ามาชิมของเราก็บอกว่า "โอ้ อร่อย" เงี้ย โอ้โฮ แค่เนี้ยนะพี่ก็แถมไปเป็นกิโลแล้วครับ ก็เลยไม่ค่อยได้กำไรเท่าไร
<laughs>
<chuckles> เพราะมัวแต่ดีใจไง <laughs>
อ๋อ ครับ มีอะไรอยากจะ
ครับ
อ่า ฝากถึงเกษตรกรที่กำลังมองหา อ่า อาชีพ หรือว่ามองหา อ่า การทำเกษตรอย่างไรให้ประสบผลสำเร็จบ้างไหมพี่?
ไอ้เกษตรกรเนี่ย บ้านเรานี่ ถ้า พี่ขอคุยตรง ๆ ได้ไหมอะ
ได้เลยพี่
คือ คือ เอ่อ เราไม่ได้รับการสนุน สนับสนุนจากใครเป็นจริงเป็นจัง ครับมี
อา
มี มี ก็มีแต่ตรรกะที่ทำให้เราดีใจเป็นบางครั้งเฉย ๆ สุดท้ายเราเราเราต้องกลับมาช่วยตัวเอง
ครับ
เราต้องกลับมาทำเอง
อืม
เราต้องกลับมา เอ่อ ดูแลตัวเอง แล้วก็เกษตร
ครับ
Smart Farmer ที่แท้จริงเราต้องเอาใจใส่ แล้วเราจะต้องพยายามศึกษา
อา
แน่นอนครับ ทางเดินแต่ละทางที่เราเริ่มต้นเนี่ยไม่มีทาง มันไม่ง่ายสักทางหรอกครับ ทุกอาชีพสาขา แต่เพียงแต่ว่าเราจะ
อืม
เราจะเดินให้สุดทางหรือเปล่า เราจะ จะ เรา เราไหวกับ บัดเจต ที่เรามีไหม หรือว่าเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เอ่อ เปลี่ยนแปลง การเกษตรแบบใหม่ไหม เงี้ยครับ เพราะว่าเกษตรบ้านเราเนี่ยเหมือนกับว่า คือรุ่น เอ่อ พ่อรุ่นแม่ทำมาแบบไหน เขาก็จะทำแบบนั้น แล้วก็เลียนแบบกันอยู่อย่างงั้นน่ะครับ สมมุติปลูกข้าวก็ปลูกข้าว
อา
อย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วก็ไป
ครับ
สุดท้ายแล้วก็กำไรก็ไปอยู่ที่พ่อค้าคนกลางถูกไหมครับ แต่อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีสหกรณ์เขาขึ้นมาเลย
ใช่
แล้วเพื่อช่วยเกษตรกรจริง
อืม
ๆ แล้วเขาจะไม่มีเรื่อง เอ่อ เอ่อ พ่อค้าคนกลางอะไร เขาจะสนับสนุนจริง ๆ อย่างสมมุติว่า อ่า อย่างพี่ไปเนี่ย เอ่อ พี่ไป ไปดูเขาปลูกข้าว เงี้ย พอเขาปลูกข้าวมี ต ตายายแค่ สอง คนเองนะ มีรถไถ มีรถนู่นนี่นั่น แล้วก็ผลิตข้าวมาแล้วปุ๊บ ตรีเป็นแบรนด์ของตัวเอง แล้วก็ไปวางที่สหกรณ์ แล้วก็ลูกค้าที่ชอบแบรนด์ของเราเนี่ยเขาจะมาซื้อเอง
อืม
สหกรณ์ที่ญี่ปุ่นเป็นคนโฆษณาให้ ให้ เอ่อ เกษตรกรญี่ปุ่น เกษตรญี่ เกษตรกรญี่ปุ่นถึงรวยไงครับ
อืม
บ้านเราก็คือจนลูกเดียวอะครับ
เนี่ย
เรียบร้อย <chuckles>
<chuckles>
โทษทีครับที่พูดแรงไปหน่อย
ครับ
ครับ
มีอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ คำแนะนำสำหรับคนที่แบบว่าเป็นมนุษย์เงินเดือน หรือว่าเป็นคนที่อยากจะมาทำธุรกิจเกษตรแบบเนี้ยพี่ พี่บอยมีคำแนะนำให้เขาเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ?
อืม คือถ้าสมมุติว่าต้องการทำธุรเกต ธุรกิจเกษตรจริง ๆ ต้องมีความอดทนนะครับ เราจะต้อง เอ่อ เป็นคนที่ตื่นเช้า เราจะต้องรักใน ใน ในสิ่งที่เราทำจริง ๆ พี่ว่าอาชีพไหนก็เหมือนกัน ถ้าเรารักนะ เราสามารถจะประสบความสำเร็จได้ทุกอาชีพ อย่างพี่เนี่ย พี่บอกตรง ๆ พี่ทำมา แปด ปีเนี่ย พี่ไม่เคยกำไรเลย แต่ว่า
<chuckles>
คือพี่คิดว่า เอ่อ ไอ้พี่เดินมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย พี่จะว่ายน้ำกลับไม่ได้ เพราะฉะนั้น
อา
ในเมื่อมันมาถึงตรงนี้แล้วลองให้สุด ถ้าเราลองสุดแล้วเนี่ย ความสำเร็จมันจะรออยู่ มันจะด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งพี่เชื่อ
อืม
ณ ทุกวันนี้ เอ่อ เมื่อก่อนพี่ปลูกไม่มีใครรู้จักพี่เลยนะ แต่ณเวลานี้คนที่
ครับ
เอ่อ ตลาดดังๆ ตลาดดีๆ หรือว่าคนในทุนที่ต้องการมาปลูกเนี่ย เยอะมากมาหาพี่ แต่ว่าก็มา พี่ก็บอกว่าศึกษาก่อนอย่าเพิ่งลงทุนอะไร เวลาจะทำอะไรสักอย่างต้องศึกษาดีๆ อันนี้พี่ไม่ใช่เก่งนะ เพราะว่าประสบการณ์พี่เนี่ยโดนมาแล้ว พี่ไม่เคย พี่ไม่ค่อยศึกษาไง พอ
ครับ
จับพลัดจับผลูมาก็ไปเอาก้ามาก็มาปลูก ปลูกนู่นนี่นั่นไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง
ครับ
สุดท้ายแล้วประสบการณ์จะสอนเราทั้งหมดครับ
อืม
ประสบการณ์นะครับสำคัญ
ครับพี่
แล้วก็ความอดทนความมานะที่เราจะสู้กับมันจริงๆ สุดท้ายแล้วพี่ก็เป็นหนึ่งในประเทศไทยที่สามารถปลูกสตรอเบอรี่พันธุ์ญี่ปุ่นได้
อา
ปี
ครับ
ปีนี้พี่กำลัง เอ่อ พี่กำลัง เอ่อ เพาะกล้าพันธุ์สีขาวอยู่ พี่ปลูกได้ตั้งนานแล้วพันธุ์สีขาว แต่พี่ยังควบคุมรสชาติเขาไม่ได้เฉยๆ พี่ก็เลยไม่ ไม่ได้คุยไม่ได้โฆษณา <laughs>
อา สุดท้ายครับพี่บอยครับความสุขของพี่บอยในการทำธุรกิจทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างพี่?
ครับ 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 คือความสุขของผมเหรอครับ ผม คือมันเหมือนกับว่า เอ่อ เกษตรบ้านเราเนี่ยใช้ยาเยอะนะ
อืม
คือการใช้ยาที่ไม่ ที่ไม่ระวังและไม่ได้รู้จริงเนี่ย มันก็เหมือนกับ เอ่อ กระทบต่อผู้บริโภค
ครับ
ทีนี้การกระทบต่อผู้บริโภคเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าเหมือนกับเราไป ไปฆ่าคนผ่อนส่งหรือเปล่า
อืม
เอ่อ คือ คือเราจะเป็นเน้นเรื่องกำไรอย่างเดียวไม่ได้ สำหรับพี่ พี่คิดว่าพี่ พี่ต้องการให้เวลาคนมาทานในสวนพี่เนี่ย บอกว้าว อร่อยมาก ขอบคุณมาก แค่นี้พี่ก็ดีใจสุดๆแล้วครับ แสดงว่าเราตอบโจทย์ สุดท้ายแล้วคำที่เขาชมมาพวกเนี้ย เขาก็จะไปแนะนำเพื่อนว่า โอ้ สวนคุณบอยอร่อยมาก สวน อัน อันนี้ต่างหากที่พี่ต้องการ ครับ
อืม
คือ คือถ้าเราขอทำของคุณภาพเหมือนกับร้านอะไรก็ช่างที่มันอร่อยนะ มันจะไปอยู่ในหลืบในซอยในอะไรก็ช่าง คนก็จะตามไปทาน ถูกไหมครับ แต่ร้านใหญ่ๆบางทีดังๆ โอ้โห แบบโฆษณามาอย่างดี ไม่ได้เรื่องก็มีเยอะ <chuckles> ครับ นี่คือจุดหมายปลายทางที่พี่คิดว่า ถ้าจะทำเกษตรหรือจะทำอะไรสักอย่าง พี่ พี่บอก พี่บอกได้เลยว่า หนึ่ง ความอดทนกับความมานะ เราต้องไม่ท้อ เราต้อง เราต้องคิดว่ามันจะสักเท่าไหร่วะ นะ คนอื่นเขาก็ทำได้ เขาไม่ได้มีสามมืออะ พี่มานั่งคิด ญี่ปุ่นมันก็ไม่ได้มีสามมือ พี่ก็ มันก็มีสองมือเท่าพี่ แล้วทำไมพี่จะทำไม่ได้
อืม
พี่คิดอย่างนี้ไง
อา
เราต้องให้กำลังใจตัวเอง
ครับ
ให้เราตัวเองมีพลังงานบวกให้ได้ แล้วเราจะสำเร็จทุกเรื่องครับผม
ให้พี่บอยฝากช่องทางติดต่อนิดหนึ่งครับพี่ ใครอยาก อ่า ไปเยี่ยมพี่บอย หรือว่าใครอยากจะขอคำปรึกษา หรือว่าไปอุดหนุนพี่บอยติดตามได้ที่ไหนบ้างครับพี่?
ติดตามได้ที่เพจ Boy Farm นะครับ บี โอ ไอ Boifarm แล้วก็จะมีแอดมินตอบท่านครับ อ่า ต้องการจองมาเก็บมาทาน อะไรอย่างเงี้ย เอาลูกหลานมาเนี่ย ผมรับรองว่ามีความสุขแน่นอน แล้วก็ติดต่อทางแอดมินได้
อืม
ติดต่อทางผมก็ได้นะครับ เก้า ศูนย์แปดเจ็ด เก้าศูนย์ห้า สามสี่เก้าแปด อย่างเงี้ยครับ อ่า โทรมาหาผมได้เลย ครับ
โอเค
แล้วก็ผมก็จะมี เอ่อ พนักงานต้อนรับที่เป็นกันเอง และ จะทำให้พี่บอกพนักงานทุกคนว่า ลูกค้าที่มาจะต้องมีความสุข ถ้าเขาชิมแล้วไม่อร่อยไม่ถูกใจ เราจะไม่เอาเงินเขา
สุดยอดเลยครับพี่บอยวันนี้ได้ไอเดียแล้วก็ได้แรงบันดาลใจในการทำเกษตรมากๆเลยครับพี่
พี่อยากจะให้เกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยหันมาหาเกษตรได้แล้ว เพราะว่า อ่า ภาวะตรงเนี้ย หนึ่ง สงคราม ภาวะทางอาหาร จริง ๆ เราคือ เราคือเกษตร ประเทศที่เป็นเกษตรกรจริง ๆ แต่เพียงแต่ว่าพี่คิดว่าเราไปผิดทาง เราไปเลียนแบบ ไปเป็นนิก เป็นอะไร จริง ๆ สายเลือดเราคือเกษตร แล้วก็บ้านเราเนี่ยพี่จะบอกได้เลยว่า ไม่มีอะไรที่ปลูกไม่ได้ เพราะว่าอากาศเป็นใจทุกอย่าง เพียงแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อย แล้วมันอาจจะดูแบบไม่ ไม่ ไม่ แต่งตัวไม่ได้ไอ้หรูหรา อะไรเงี้ย เหมือนกับคลุกดินคลุกฝุ่น อะไรเงี้ย แต่ แต่พี่ว่ามันเป็น
ครับ
มันคือชีวิตจริงที่มีความสุขจริง ๆ ครับผม
ขอบคุณพี่บอยมากครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ขอบ ขอบคุณมากครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับกับการทำเกษตรของพี่บอยนะครับเชื่อได้เลยนะครับว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจนะครับและก็ได้ไอเดียในการกลับไปทำเกษตรของตัวเองอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเกษตรสัญจรด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามเราจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับ คลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลย สามารถกดตามได้เลยนะครับ ตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับ แล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ